สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคยครับเชื่อว่าทุกคนอยากเป็นคนที่ดูดีครับ ดูน่ารักในสายตาคนอื่นใช่ไหมครับ มันเป็นความรู้สึกที่ดีทีเดียวนะครับ และสังคมก็มักจะให้รางวัลกับคนที่นิสัยน่ารักมีน้ำใจ แต่รู้ไหมครับว่านิสัยดีๆแบบนี้บางทีก็กลับกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดคนที่ toxic หรือคนที่นิสัยแย่ๆเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ลองนึกภาพตามนะครับพฤติกรรมที่เราคิดว่าทำให้เราเป็นคนใจกว้าง เป็นมิตร เข้าอกเข้าใจคนอื่น กลับเป็นสิ่งที่คนบางกลุ่มมองเห็นเป็นโอกาสที่จะใช้ประโยชน์จากเราได้ครับ คนประเภทนี้ไม่จริงใจและชอบสร้างเรื่องมากมาย เหมือนเขารู้ด้วยนะครับว่าถ้าเขาเข้าหาเราด้วยวิธีการไหน เราจะไม่ค่อยกล้าปฏิเสธ หรือทิ้งเขาไปได้ง่ายๆ เรามาลองดูกันนะครับว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้าง ที่ดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามาในชีวิตเรากันครับ พฤติกรรมที่ 1 ชอบให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่า สมัยเด็กๆ เราอาจจะถูกสอนว่าการให้อภัยนั้นเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่มีคุณธรรม และใครๆก็สมควรได้รับโอกาสอีกครั้งใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราให้โอกาสใครซ้ำๆแบบไม่มีขอบเขต มันอาจจะวกกลับมาทำร้ายเราได้โดยไม่รู้ตัวนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่มักจะขอยืมเงิน แล้วไม่ค่อยคืนได้ตามสัญญา แต่ทุกครั้งที่เขามายืมอีกเราก็ยอมให้อภัยและให้เขายืมต่อ เราอาจจะคิดว่าเราเป็นคนใจดี แต่ในสายตาของเขาเรากลายเป็นแค่คนที่เขาสามารถขอยืมได้เสมอ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้เขาไม่เคยเปลี่ยนพฤติกรรม การให้อภัยโดยไม่มีการรับผิดชอบจริงๆ เป็นการทำร้ายตัวเราเองครับ เราไม่จำเป็นต้องให้อภัยใครทุกครั้งที่เขาผิดพลาดซ้ำๆก็ได้ เพราะบางครั้งมันไม่ใช่ความผิดพลาดครับ แต่มันคือการเอาเปรียบ พฤติกรรมที่ 2 หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเพื่อรักษาความสงบ บางครั้งการที่เราไม่อยากมีปัญหา และพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ก็ทำให้เราดูเหมือนเป็นคนที่ไม่แข็งแรงหรือไม่มีจุดยืน ซึ่งเป็นเหมือนโอกาสทองสำหรับคนที่มองหาคนที่ไม่กล้าต่อสู้ครับ มาลองดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเรามีเพื่อนร่วมงานที่มักจะขอให้เราช่วยเหลือเขา หรือขอเวลาจากเรามากเกินไป แต่เรารู้สึกไม่กล้าบอกปัด เพราะกลัวบรรยากาศในการทำงานจะเสียไป คนแบบนี้จะคิดว่าเรายอมเขาได้เสมอ และจะทำให้เราเป็นเป้าหมายของการขอความช่วยเหลือจากเขาซ้ำๆไปอีกเรื่อยๆครับ พฤติกรรมที่ 3 พยายามดูแลอารมณ์ของคนอื่นมากเกินไป การที่เราใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าเราทำไปจนถึงขั้นที่เรารู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบความรู้สึกของคนอื่นๆไปทั่ว มันก็อาจจะดึงดูดคนที่มองหาใครสักคนที่จะพึ่งพิง และใช้ประโยชน์จากความเอาใจใส่นี้ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ลองนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งที่ถ้าคุณปฏิเสธไม่ไปเจอเขา เขาก็จะทำให้คุณรู้สึกผิดว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเสียใจหรือโกรธ เราอาจจะยอมทำตามใจเขาทั้งๆที่ในใจเราอาจจะไม่อยากไปหรือติดธุระอยู่ และคนที่ชอบใช้อารมณ์มากดดันเราแบบนี้ มักจะทำให้เรารู้สึกหมดพลัง และรู้สึกถูกกดดันโดยไม่จำเป็นครับ พฤติกรรมที่ 4 การอธิบายสิ่งที่ตัวเองคิดมากเกินไป เคยไหมครับว่าที่รู้สึกว่าเราต้องอธิบายเหตุผลทุกอย่างให้คนอื่นเข้าใจ เพราะกลัวเขาจะเข้าใจเราผิด การที่เราอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างมากเกินไป มันแสดงถึงความไม่มั่นใจ และเป็นช่องโหว่ที่คนมีเจตนาแย่ๆจะสามารถใช้ประโยชน์จากช่องทางตรงนี้ได้นะครับ สำหรับตัวอย่างในชีวิตประจำวัน สมมุติว่าคุณไม่สามารถไปเจอเพื่อนตามนัดได้ แล้วพอเพื่อนถามถึงเหตุผล คุณก็อธิบายซะยาวเลยครับถึงเรื่องงานหรือครอบครัว แต่เขากลับใช้โอกาสนี้มาต่อว่าคุณเพิ่มเติมว่าเห็นไหมคุณไม่เคยมีเวลาให้เพื่อนเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันคงทำให้เรารู้สึกไม่ดีแน่นอนครับ พฤติกรรมที่ 5 พยายามช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลา การเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือหรืออยากเห็นคนอื่นพัฒนาตัวเองได้เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ถ้าเราพยายามช่วยเหลือเขามากเกินไปโดยที่เขาไม่ได้ขอ หรือไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากเรา นั่นอาจทำให้เราตกเป็นเป้าหมายของคนที่มองหาคนมาช่วยรับภาระ ไม่ว่าจะเป็นทางอารมณ์หรือปัญหาของเขาก็ได้นะครับ สำหรับตัวอย่างง่ายๆ คุณอาจจะมีเพื่อนที่มักมาขอคำแนะนำในเรื่องเดิมๆซ้ำๆ แต่ไม่เคยทำตามคำแนะนำนั้นจริงๆเลย มันทำให้เราเสียทั้งพลัง เสียทั้งเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้มักจะพึ่งพิงเราโดยไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมักดึงดูดคนที่มีนิสัยแย่ๆหรือ toxic ลองสังเกตนิสัยเหล่านี้ทั้ง 5 นิสัยดูนะครับ มันอาจเป็นสิ่งที่ทำให้เขามองว่าเราคือคนที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ง่ายๆ แต่ผมอยากบอกครับว่าเราไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจในทุกเรื่อง การสร้างขอบเขตให้ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยปกป้องตัวเราเองเอาไว้ หวังว่าเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ และขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง และพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ